วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับตัว Wireless เอช ดี นะครับ Transmitter Receiver Kit นะครับหรือว่า Cast Pro นะครับเราสามารถที่จะดู YouTube นะครับนี่นะครับดู YouTube ได้นะครับแนวนอนแนวตั้งเต็มจอนะครับแบบนี้ได้เลย นี่ก็ cast ขึ้นหน้าจอได้อย่างนี้เลยนะครับแหมเป็นไงง่ายไหมโอเคนะครับสะดวกดีนะครับในการใช้งานนะครับตัวนี้ก็ใช้งานกับ iOS เนี่ยได้สบายๆมากนะครับเนี่ยที่มือถือ Android บ้างนะครับเราก็เข้ามาที่ตัวการตั้งค่านะครับหาคำว่า Smart View นะครับอันนี้คือใช้กับตัว Samsung นะครับ กดเริ่มตอนนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับก็ สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับนี่สมมุติว่าผมเอาไปใช้ในห้องประชุมใช่ไหมครับใครมาเนี่ยโอ้ไม่ต้องใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เลยเหรอใช้ตัวนี้ปล่อยสัญญาณได้เลยเหรอผมว่ามีน้อยคนนะครับที่แบบจะหาอุปกรณ์ที่มันใช้งานได้เสถียรนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายแบบนี้เนี่ยผมว่ามีน้อยรุ่นมากๆนะครับซึ่งเจ้าตัว Hagibis Cast Pro ตัวเนี้ยทำได้ครับ สวัสดีครับผมอู Thai Superphone ครับวันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับตัว Wireless เอช ดี นะครับ Transmitter Receiver Kit นะครับหรือว่า Cast Pro นะครับจากแบรนด์ Hagibis นั่นเองเย้ เจ้าตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสุดยอดนะครับในการ cast นะครับตัวภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นจากคอมพิวเตอร์นะครับ Android นะครับมือถือที่เป็น Android หรือว่าจะเป็น iOS นะครับสามารถที่จะ cast นะครับภาพเนี่ยแบบไร้สายนะขึ้นหน้าจอทีวีได้อย่างสบายๆเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะใช้งานง่ายอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าแล้วก็ใช้งานได้ดีขนาดไหน delay มากน้อยขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัว Hagibis รุ่นนี้นะครับผมขอเรียกมันว่า Cast Pro แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งนะครับมาในเซตพร้อมกันให้เราใช้งานได้เลยนะครับเอาล่ะเรามาดูตัวกล่องก่อนนะครับอันนี้เขาก็จะเขียนนะครับแบรนด์เนี่ย Hagibis นะครับสำหรับเจ้าตัวแบรนด์ Hagibis ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีขายนะครับอยู่ในร้าน Xiaomi Youpin นะครับที่ประเทศจีนนะเรียกได้ว่าเป็น Ecosystem Chain นะครับในเครือของบริษัท Xiaomi ก็ว่าได้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะสายแลนเอยนะครับตัวต่อจอ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับหรือว่าจะเป็นพวกตัวแปลงต่างๆสำหรับอุปกรณ์ Apple นะครับ iPad MacBook นะครับหรือว่า iMac คุณเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้ให้เราใช้งานได้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยที่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำก็คือตัว Cast Pro ตัวนี้นะนี่นะครับจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับก็เป็นแบรนด์ Hagibis นะครับในกล่องเขานะครับก็จะมีเป็นเซตคู่แบบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสองตัวก็คือตัว Receiver นะครับกับตัว Transmitter ก็คือตัวรับกับตัวส่งนั่นเองนะครับนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคเรามาดูที่ตัวส่งสัญญาณก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวส่งสัญญาณตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับได้ถึงแปดตัวนะครับต่อตัวรับสัญญาณหนึ่งเครื่องนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะสมมุติว่าเราอยู่ในห้องประชุมกันนะครับหลายๆคนเนี่ยเราไม่ต้องนั่งถอดเข้าถอดออกเลยอันนี้เราก็แจกจ่ายไปเลยแปดคนนะครับแล้วก็คราวนี้สมมุติคนแรกจะเล่นนะครับต้องการให้ภาพขึ้นที่จอนะครับเราก็กดปุ๊บตัวนี้ปุ๊บนะครับตัวภาพของจอแรกเนี่ยก็จะขึ้นไปที่หน้าจอหลักแล้วนะครับเราต้องการตัดการเชื่อมต่อก็กดปุ่มปุ๊บอ่า แล้วเกิดต้องการคนที่สองนะครับ ก็กดแบบนี้นะฮะใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้อย่างง่ายๆเลยนะ เรามาแกะกล่องดูดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ นี่ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ อันนี้นะครับการใช้งานให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสายนะครับ Type A to Type C นะครับ อันนี้กรณีที่ว่าต่อเข้าโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยมันไม่มีเรื่องของไฟหรืออะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ต่อได้ แต่ว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยเราไม่ต้องต่อนะครับ มันก็มีไฟเลี้ยงในตัวได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องของเขานะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่มนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวช่องเสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีพวกรูระบายความร้อนนะครับ อยู่ที่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับฐานะ บอกนะครับ อยู่ตรงด้านล่างตัวนี้นะครับ ถ้าเชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็จะเป็นไฟสีฟ้าค้างไว้นะครับ ถ้ามันกำลังค้นหาสัญญาณอยู่ก็จะเป็นไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบกระพริบนะครับ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย มันออโต้ให้เองหมดนะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี่ฮะยางกันลื่นนะครับสี่ตัวนะครับผมโอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว receiver นะครับ ตัว receiver ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะตัวจริงให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่เปิดมานะครับก็จะมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับในการต่อเสียงออกนะครับสำหรับการที่เราใช้ตัวช่อง วี จี เอ นะนี่อธิบายก่อนนะครับ ก็จะมีช่อง วี จี เอ นะครับเป็นแบบสายสีฟ้าเนาะแล้วก็สามารถที่จะต่อเสียงออกได้นะครับ ในกรณีที่จอคอมของเราเนี่ยไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าเป็นจอรุ่นเก่าก็สามารถใช้แบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดใครต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มันก็จะไปทั้งภาพและก็เสียงด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมาด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของตัวเสาสัญญาณนะครับ มีให้เราใช้งานสองเสานะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นช่องต่อสายไฟนะครับ อันนี้เป็นแบบไมโคร แล้วก็จะมีปุ่มนะครับในการรีเซ็ตอยู่ที่ด้านหน้าตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ในกล่องก็จะมีสายไมโคร ยู เอส บี ให้หนึ่งเส้นนะครับในการต่อไฟนะ ตัวนี้ถ้าจอทีวีของเรานะครับมีช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สามารถเสียบที่ตัวจอทีวีได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็หาอะแดปเตอร์นะครับ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ ห้าโวลต์ สองแอมป์ ใช้งานได้นะครับ นี่ลักษณะเวลาที่ต่อเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วัสดุพรีเมียมนะครับ สวยงามเลยนะเนี่ยก็จะมีบอกนะครับ แบรนด์ Hagibis นะครับ เห็นไหม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ เสียบนะครับ เจ้าตัว receiver นะครับ เข้า เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาสายชาร์จนะครับ ต่อเข้าไปเลยฟึบแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไป อ่ะแล้วก็เสียบนะครับขึ้นมาฟึบแบบนี้อ่าเราก็จะเห็นตัวไฟฐานะนะครับ สีฟ้าๆแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาที่ตัวจอทีวีเรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนฟึบนี่นะครับเพื่อนๆผมขออนุญาตเอามาไว้ตรงนี้เลยนะ โอเค ก็จะมีหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยอ่ะโอเค นี่เนาะตัวนี้นะครับเราต้องทำการเซตค่าก่อนนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัว มือถือแล้วกันเนาะในการเซตค่านะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เรามาที่เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi นะครับ ให้เราหานะครับคำว่า Hagibis เนี่ยครับอ่าพอเจอแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับผมแบบนี้ พอเชื่อมต่อนะครับ รหัสผ่านของเขาเนี่ยก็จะมี default อยู่ข้างบนนะครับ ก็หนึ่งถึงแปดเนาะ อ่ารหัสผ่านคือหนึ่งถึงแปดนะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแบบนี้ เราก็มาที่ตัวนี่ฮะ Safari นะครับ ตัว ไอ พี ของเขานะครับก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ มันจะอยู่โชว์ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์นะครับใน Safari หรือว่าใน Google Chrome ก็ได้แล้วก็กด Go เลยนะครับ อ่าพอกดปุ๊บแบบนี้เขาก็จะให้เราตั้งค่านะครับ อินเทอร์เน็ตที่เราเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งเป็นนี่ฮะแล้วก็ใส่ password นะครับ แล้วก็กดโอเคเลย นี่นะครับ รอให้ตัวเครื่องเนี่ยเขาทำการ sync ข้อมูลเสร็จนะครับ ตัวสัญลักษณ์ข้างบนตัวนี้นะครับเขาก็จะเปลี่ยนนะครับว่าเรากำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ เครือข่ายไหนอยู่ด้วยนะครับอ่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดย้อนกลับนะครับ พอเรากดย้อนกลับมานะครับ เราสามารถที่จะมาทำการตั้งค่านะครับ ของตัวเครื่องนี้ให้มันแสดงผลต่างๆได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราจะเปลี่ยนนะครับตัว Wi-Fi นะครับ เป็นตัวเครือข่ายอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะ นะฮะการปรับ resolution นะครับ ก็ default จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หกสิบ frame rate เนาะอันนี้ผมก็ตั้งไว้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ภาษานะครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับ ต้องการซูม ต้องการให้มันพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ตั้งค่า password ตั้งค่า device name ได้ อ่าเนี่ยครับ ก็มีให้ครบนะฮะ ใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้ โอเค อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำการนะครับ cast นะครับ ตัวภาพขึ้นหน้าจอได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมลองเปิด YouTube แล้วกันเนาะเดี๋ยวเปิด Thai Superphone อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านกัน อ่าเราก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านของเราก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายเดียวกับที่เราเชื่อมต่อเจ้าตัว Cast Pro ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็นี่ฮะมาเล่นนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรามาที่ตัวนี้ครับ การสะท้อนหน้าจอนะครับ แบบนี้นะ ถ้าเราทำการอัดหน้าจออยู่นะครับ บันทึกหน้าจอเนี่ยมันจะไม่สามารถกดสะท้อนได้นะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยสะท้อนได้แล้ว สมมุติว่าผมจะมาอัดหน้าจอนะ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นปะ มันจะตัดการทำงานเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ โอเค อันนี้ผมก็ ทำแบบนี้ให้ดูนะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถที่จะดู YouTube นะครับ นี่นะครับ ดู YouTube ได้นะครับ แนวนอนแนวตั้งเต็มจอนะครับ แบบนี้ได้เลย
เจนในเลือดนะครับ การออกกำลังกายมากกว่าหนึ่งร้อย
นี่ เห็นปะคือ
โหมดนะครับ กันน้ำได้
เสียงมันออกที่ตัวจอทีวีด้วยนะครับ เห็นปะอันนี้ผมเปิดปิดเสียงนะเปิดเสียงแล้ว
ถึงสิบห้า วันเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคเบื้องต้นของเจ้าตัว
นี่
Mi Band เจ็ดเองนะครับ
อ่ะนี่นะครับก็
ต่อมานะครับเรามาแกะดูอุปกรณ์ในกล่องดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับปึ๊บนี่นะครับ
delay ไหม
เปิดมานะครับก็จะมีนะฮะตัวสายชาร์จนะครับ
นิดเดียวเองนะครับแทบมองไม่ออกนะ
ซึ่งเจ้าตัวสายชาร์จเราสามารถนะครับใช้ร่วมกับเจ้าตัว
เห็นปะ
Mi Band หกได้เลยนะครับ ก็คือตัวชาร์จเนี่ยจะอยู่ในกล่องนี้
อ่า ประมาณนี้นะครับแล้วก็
นะครับเป็นตัวแม่เหล็ก
เราสามารถที่จะแบบสมมุติเราเล่น อาร์ โอ วี ใช่ปะ นี่ก็ cast ขึ้นหน้าจอได้อย่างนี้เลยนะครับแหมเป็นไงง่ายไหม โอเคนะครับสะดวกดีนะครับในการใช้งานนะครับตัวนี้ก็ใช้งานกับ iOS เนี่ยได้สบายๆมากนะครับเนี่ยดูดิโอเคครับอันนี้ก็ให้ดูเรื่องของภาพนะครับว่าเวลาเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับโอ้โห เฮ้ยมันเก่งอะอะไรเนี่ย นะดูความ smooth นะครับ ใช้ได้ไหมใช้ได้นะ delay อยู่แหละแต่ว่าไม่เยอะมากครับโอ้โหไม่เห็นตัวแล้วตายแล้วอะโอเคถ้าเกิดเรา cast นะครับด้วยการเล่นเกมเนี่ยสังเกตไหมว่าเสียงมันค่อยนะอันนี้ผมเปิดเสียงเท่ากับดู YouTube เมื่อกี้นะ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับตัวการเล่นเกมนะแล้วเดี๋ยวผมกลับไปที่ YouTube อีกทีหนึ่ง
ถัดมานะครับ
เนี่ยเห็นปะ
งานนะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมโอเค
ถ้า เสียงของ YouTube นะครับ
ประมาณนี้นะครับ
ก็จะเสียงดังมากเลยนะแต่ว่า
และสุดท้ายนะครับก็คือเจ้าตัว Mi Band เจ็ดตัวนี้เอง
ถ้าเรา cast เรื่องของเกมนะครับมันไม่แน่ใจว่าทำไมเสียงถึงค่อยนะแต่ก็ถ้าเกิดเป็นการดูหนังฟังเพลงนะครับอย่างเงี้ยก็
ครับผมเอามาใส่ทดสอบให้แล้วนะครับนี่เป็นไงสวยงามนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลย
ชัดแจ๋วนะครับเสียงดังมาก อ่าประมาณนี้นะครับ
นะครับอันดับแรกเลยนะก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับซึ่งผมมองจากภายนอกเนี่ยคือ
โอเคคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไม่ใช้ iPhone แล้วนะครับก็หยุดสะท้อนฟึบนะครับก็จะกลับมาที่หน้าจอหลักปกติแบบนี้ต่อมานะครับเรามาดูที่มือถือ Android บ้างนะครับเราก็เข้ามาที่ตัวการตั้งค่านะครับหาคำว่า Smart View นะครับอันนี้คือใช้กับตัว Samsung นะครับ กดเริ่มตอนนี้นะครับ แล้วก็รอให้เขาเชื่อมต่อนะครับผม อ่าเรียบร้อยครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวผมเอา เปิด YouTube ให้เหมือนเดิมนะครับ
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
เห็นปะ
เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ไปช็อปเลย
อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเรียลไทม์ดีนะครับ
ครบครันทุกความต้องการที่ฟู้ดแพนด้าไข่กาแฟสั่งได้ทุกอย่าง
นิดเดียวเองเห็นปะ การ delay
ดาวน์โหลดแอปแล้วสั่งเลย
แล้วก็เสียงนะครับปรับค่อยดังจากตัวนี้ได้ก็เหมือนกับ iPhone เลยนะครับ
ขายอันดับหนึ่งในไทย
นี่ประมาณนี้เนาะ คราวนี้ผมจะทดสอบแบบนี้ครับเพื่อนๆผมจะลองเดินออกไปข้างนอกนะครับ ดูว่ามันได้ถึงระยะไหนที่จะหลุดนะฮะ
ไฟนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย
เปิดนี้ด้วย เป็นไงมั่ง โอ้ยังดูได้อยู่นะครับตอนนี้โหฝนมันตกนะครับอันนี้นะครับก็ออกมา ไกลพอสมควรแล้วเนี่ยเห็นผมปะโลเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ ยังดูได้ปกตินะเออเนี่ย โหนี่เดินต่อไปไม่ได้แล้วนะครับไกลอยู่นะครับเนี่ย ฝนตกนะครับขออนุญาตเข้าก่อน
เทคโนโลยีการชาร์จไฟของเขาตัวนี้นะครับรองรับ
อ่าเนี่ยครับก็ สำหรับใช้นะครับในการ cast นะครับจอภาพของมือถือนะครับ iPhone หรือว่า Android เนี่ยใช้งานได้สบายๆไม่มีปัญหาเลยนะแล้วก็เรื่องของระยะทางนะครับสังเกตได้ไหมเมื่อกี้ไม่รู้เห็นผมนะคือผมเดินไปไกลมากนะครับก็ยังสามารถ cast ภาพขึ้นนะครับหน้าจอทีวีได้ไม่กระตุกด้วยเนาะแล้วก็เรื่องของ การออกทั้งภาพและเสียงนะครับ ก็สามารถที่จะออกทั้งภาพและเสียงได้นะครับ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็
ตัวไมโครตัวนี้นะครับจะอยู่ที่สิบแปดจุดห้าวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว
หยุดนะครับหยุด cast ก็กดตัวนี้
power bank ตัวนี้เนี่ย
นะครับ แล้วก็ยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ
เข้าแล้วก็ไฟออกนะครับทั้งสองแบบเลยนั่นเองนะถือได้ว่าเป็น
อ่าเดี๋ยวมันก็จะตัด
power bank ที่คุ้ม
อ่า เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบด้วยคอมพิวเตอร์กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็ เสียบขึ้นมาก่อนเนาะ โอเค คือจริงๆพอมันสามารถที่จะ cast แบบนี้ได้เนี่ย ใครที่แบบต้องการดู Netflix เนี่ยใช่ไหมฮะ แบบ ทีวีอยู่ฝั่งหนึ่งจอคอมอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วแบบต้องการเปิดนะครับ ทีวีไม่ใช่แบบเป็น Android ที วี หรือว่าเป็นพวก ที่มันสามารถที่จะดู Netflix ได้อย่างเงี้ย เราซื้อตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยเนาะ อันนี้ผมว่า ก็สะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเดินสายเลย นี่นะครับ อันนี้ก็ผมเปิดจากจอคอมแบบนี้นะ เห็นไหมโอเค แล้วก็เสียบนะครับ เข้า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ เสียบฟึบเข้าไปสังเกตจะมีไฟนะครับ สีฟ้าขึ้นมานะครับ แบบนี้เห็นไหม ถ้าตอนแรกนะครับ เพื่อนๆเสียบไปเนี่ย มันจะขึ้นไฟสีฟ้ากระพริบแบบนี้อยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับ รอ ให้เขาทำการซิงค์ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวตัวเครื่องมันจะทำการ pair นะครับ ให้อัตโนมัติ อ่า พอ pair เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับ
หนึ่งรุ่นนะครับซึ่งผมมองว่า
เห็นปะ มันมันไปเลยนะ เห็นไหมเนี่ย ผมหยุดก่อน หยุดก่อน ไปแล้ว กดหยุด นี่แค่ปุ่มเดียวนะครับ หยุดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขอว่างอย่างนี้นะ โอเค คราวนี้ผมจะ กดปุ่มนะครับเพื่อน กดแล้วปุ๊บ ภาพมาที่ตัวทีวีเลย
โดยเจ้าตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับที่ทางโปโกะทำออกมานะ
โอ้โห เป็นไง มาทั้งภาพและเสียงนะครับดูภาพจอใหญ่ได้
ถูกมากๆนะแต่เจ้าตัวนี้ทำออกมาได้ถูกมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะราคาของเขาเนี่ยอยู่เพียง
เห็นปะ อ่า ประมาณนี้นะครับ
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะถือได้ว่าแบบโอ้โห
หรือถ้าเกิด
ถูกมาก
อย่างที่ผมบอกนะครับ ใครที่อยากจะแบบแชร์หน้าจอแบบสองจอนะครับ เป็น เอ็กซ์ เท็น นะครับ ก็สามารถทำได้นะ เห็นปะ นี่คือ จอคอมของเรานะครับ เปิดอันนึงอยู่ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้เป็นแบบสองจอ เอ็กซ์ เท็น นะครับ ไม่ต้องใช้แบบสายนะครับ อันนี้คือแบบไร้สายอยู่นะ เนี่ยจอไปนี้ยังใช้งานได้อย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ เนี่ย ก็สามารถที่จะกด Windows P นะครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนี่ Duplicate นี่ให้ดูนะครับ ขึ้นแล้ว เห็นปะ เออ มันสะดวกนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ ไอ้เจ้าตัว Cast Pro ตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ง่าย แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเราอยู่ในห้องประชุมใช่ไหมเรามีไอ้ตัวเนี้ยหลายตัวนะครับ เพราะว่ามันสามารถต่อเข้ากับตัว Receiver ตัวเนี้ยได้ถึง แปด อันนะครับ ก็สามารถที่จะกดปิดคนแรก อ่า คนสองก็ขึ้นต่อ มันก็แคสภาพขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ มาทั้งภาพแล้วก็เสียงด้วยนะครับ อันนี้นี่เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ
ต่างนะครับสำหรับเจ้าตัวโปโกเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่แถมเคสมาให้เราอยู่แล้ว
โอเคใช้งานง่ายมากๆก็เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับ พี ซี หรือว่าจะเป็นพวก Nintendo Switch ก็ทำได้นะ เดี๋ยวผมลองตัว Nintendo Switch ให้ดูนะครับผม นี่เนาะ เดี๋ยวลองก่อนอ่าโอเคขึ้นแล้ว สมมุติแบบนี้อยู่นะครับผมเอาออกก่อนฟึบแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็เอามาเสียบที่ตัว Nintendo นะครับผม นี่ก็เสียบเข้าไปแบบนี้อ่าสมมุติผมเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับคร่าวๆพอเราทำการเสียบไปนะครับเขาก็ทำการเชื่อมต่อนะครับให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะครับเห็นไหมกดหยุดปึ๊บ นี่แล้วก็กดเปิดใหม่นะครับ อ่าเนี่ยครับก็สามารถที่จะแบบเนี่ยเล่น Nintendo Switch เห็นปะไร้สาย <laughs> สายจออยู่นี่นะครับตัวเครื่องอยู่นี่เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสบายๆแล้วก็สะดวกเลยนะครับอันนี้ก็เอาไป adapt ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกับจอโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าพวกจอคอมพิวเตอร์จอทีวีนะครับที่อยู่คนละฝั่งอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอามา adapt ใช้งานแบบนี้ได้เช่นกันนะครับดู Netflix นะครับดูวิดีโอดู YouTube หรือว่าจะส่งภาพจากมือถือ iPhone Android โอ้โหใช้งานได้หมดนะครับและที่สำคัญนะครับในห้องประชุมในบริษัทนะครับมีเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวเดียวนะครับทำให้หมดปัญหานะครับในเรื่องของการเดินสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยนะครับถ้าสมมุติเราซื้อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบยาวๆใช่ไหมซื้อสายยาวๆแพงๆเราไม่ว่านะครับต้องมานั่งเก็บสายโอ้สลับไปเสียบไปเสียบมาวุ่นวายนะครับใช้เจ้าตัว Hagibis Cast Pro ตัวนี้ครับตัวเดียวอยู่เลยนะครับใช้งานได้ครบแทบจะทุกอุปกรณ์เลยก็ว่าได้นะครับ ครับเรามาสรุปนะครับจุดเด่นของเจ้าตัว Hagibis Cast Pro ตัวนี้กันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของความเสถียรนะครับความใช้งานง่ายนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเพียงแค่ต่อสายนะครับเสียบปลั๊กนะครับต่อ Wi-Fi ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้คือง่ายมากๆนะครับแล้วก็สะดวกมากๆคือไม่ต้องต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ยาวๆไม่ต้องมาดั้งเดินสายให้มันยุ่งยากนะครับเพียงแค่ เอาเจ้าตัว receiver ต่อเข้ากับ เอช ดี เอ็ม ไอ ในตัวโทรทัศน์หรือว่าโปรเจคเตอร์ของเรานะครับแล้วก็เอาเจ้าตัว receiver ตัวนี้เนี่ยมาต่อเข้าอุปกรณ์ที่เราต้องการ cast หน้าจอนะครับหรือว่าส่งภาพไปยังตัว receiver ก็ใช้ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้กับมือถือนะครับ Android นะครับหรือว่า iOS เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับเพียงแค่ตั้งค่า Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ในวงแลนเดียวกันจากนั้นเนี่ยตัวภาพไปทำการขึ้นมาที่หน้าจอของเราแบบง่ายๆแล้วนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Hagibis Cast Pro ตัวนี้นะครับและในส่วนของราคานะครับของเจ้าตัว Hagibis Cast Pro ตัวนี้นะราคาเพียง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่เท่มากๆนะครับคือแบบเขาเรียกว่านะมัน smart อ่ะมันไม่ใช่เท่เนาะสมมุติว่าผมเอาไปใช้ในห้องประชุมใช่ไหมครับใครมาเนี่ยโอ้ไม่ต้องใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เลยเหรอใช้ตัวนี้ปล่อยสัญญาณได้เลยเหรอผมว่ามีน้อยคนนะครับที่แบบจะหาอุปกรณ์ที่มันใช้งานได้เสถียรนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายแบบนี้เนี่ยผมว่ามีน้อยรุ่นมากๆนะครับซึ่งเจ้าตัว Hagibis Cast Pro ตัวเนี้ยทำได้ครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปใช้นะครับในห้องประชุมนะครับหรือว่าใครที่จะเอาไปใช้ตามบ้านนะครับว่าเราต้องการดูจอทีวีนะครับดู Netflix เนี่ยผ่านจอทีวีโดยที่เราเนี่ยต้องการใช้เปิดจากคอมพิวเตอร์ไปยังหน้าจอทีวีโดยที่ไม่ต้องเดินสายไปไกลๆนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับหรือว่าเราต่อเข้าโปรเจคเตอร์นะครับเวลาที่เราไปแคมป์เนาะเราก็ไม่ต้องการเดินสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ยาวๆนะครับเราก็เอาเจ้าตัว Hagibis Cast Pro ตัวนี้ต่อเข้ากับตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อทำการส่งภาพแบบไร้สายและอย่างที่เราบอกไปนะครับเรื่องสัญญาณนะครับระยะการส่งสัญญาณเนี่ยที่ผมเดินให้ดูนะครับจากตรงนี้ไปที่หน้าบ้านนะครับก็ถือได้ว่า ส่งสัญญาณได้ไกลเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันไม่กระตุกไม่สะดุดอะไรเลยนะครับ ถือได้ว่าทำได้แจ๋วมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจสินค้า Hagibis Cast Pro ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย